กษ์นะครับ วันนี้ ตามที่ดอมินเขาใบ้ให้เราก็คือ เหมือนจะเป็นเหยี่ยว หรือว่าเป็นนกนะครับ ที่อยู่ในทะเลสาบมา เรามาดูกัน ว่าเจ้านกตัวเนี้ย มันจะเป็นยังไงบ้างโอ้ยชนแล้ว อาโกไป อาโกลงไป ทางไหนเอ่ย โอ้ไปทางนู้นครับ ไปเลยอาโก เมื่อวานเป็น ยักษ์ที่เป็นเหมือนม้านะครับที่ หน้าตาน่ารักแล้วก็ ขึ้นยากนิดหนึ่งวันนี้จะเป็นนก เออเป็นยักษ์อุ๊ย เป็นยักษ์ที่เป็นเหมือนนกนะครับ เราต้องหาวิธีขึ้น มันไม่มันมีวิธีขึ้นที่ง่ายๆอยู่นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไง ไปทางนู้นเลยลูก ไปอาโก้ เขา ผมชอบภาพ หลังจากที่เขามารีเมค เขารีเมคดีจริงนะเกมนี้ จาก พี สอง ลองไปดูใน YouTube ดูนะครับว่า พี สอง ภาพเป็นยังไง แล้วเรามาเปรียบเทียบดู กับ กับภาคเนี่ยที่เป็น พี สี่ Pro นะครับแต่ตอนนี้ผมเราเล่นใน พี เอส ห้า นะครับ ภาพมันคนละเรื่องเลยนะครับ สวยจริงอันนี้ยอมรับแต่ว่า คำถามคือเมื่อไหร่มันจะมีภาคสอง เฮ้ย ชนหินชนหินไปอาโกไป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  มุมกล้องมันจะ ยากนิดนึงนะฮะนี่นะฮะมุมกล้องมันจะเล่นยากนิดนึง ไปทางโน้นอาโกไปทางโน้น เดี๋ยว สัญญาณ จี พี เอส หน่อย โอเคทางโน้นไป กิ้งก่ากิ้งก่าขี้เกียจตีนะครับเราตีเอาหางมาได้นะครับ มา อาโก ตรงนี้เราจะมาถึงวิหารของ <coughs> อีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้เราต้องลงน้ำ ตอนผมเล่น เพย์ สอง นี่ก็ติดอยู่ตรงนี้นานเหมือนกันนะครับว่าเราจะเข้าไปได้ยังไงจริงๆการเข้าไปมันก็แค่ดำน้ำเพื่อรอด นะครับมันจะมีรูตรงนี้เห็นไหมฮะ ตอนนั้นผมก็ติดอยู่ตรงนี้นานเหมือนกันว่าจะเข้าไปยังไง อ่านี่ครับเข้าตรงนี้ ก็ดำน้ำเข้าไปนะครับ นี่ พอดำน้ำเสร็จเราก็จะตอนนั้นผมก็จะวนรอบๆเสานี้อยู่สักสองรอบมั้งถ้าจะไม่ผิด จริงๆมาขึ้นตรงนี้ นี่ครับ ตรงไหนขาวๆนี่คือเกาะได้นะครับต้องต้องสังเกตเกมนี้ต้องใช้การสังเกตนิดหนึ่ง อ่ะ เข้ามาดูทางนี้ มีทางเดียวที่ไปได้นะครับ อ่าแล้วมาเจอ cutscene ครับ แล้วนี่คือยักษ์ที่เราจะต้อง สู้กับมันนะครับ มาดูการเปิดตัวของมัน นี่ครับเป็นนก ข้างหลังมีแต่ขน ความยากของตัวนี้คือเราจะทำยังไงที่จะขึ้นไปในตัวมันได้ ถ้าขึ้นไปเสร็จนะครับ ดูปีกมันครับ คือจุดอ่อนมันจะอยู่ที่ปีกกับอยู่ที่หาง คือแน่นอนปีกมันไม่นิ่งอยู่แล้ว นี่เห็นไหมครับ มันจะมีช่องลงตรงนี้ โดดลงไปเลย นี่ ถ้าเราพลาดในการโดดครั้งแรกนะครับเราต้องพยายามนิ่งๆไว้ก่อน เพื่อให้มันไปเกาะอยู่ตรงนั้นนะครับแล้ว เราจะยิงเราจะใช้วิธีการยิงธนู ยิงธนูเพื่อล่อมันให้มันโฉบมาหาเรา พอมันโฉบมาหาเราเราก็ใช้วิธีการโดด เพื่อเกาะที่ปีกของมันนะครับนะมาดูครับ มาดูกันมาดูกัน ถึงยังเนี่ย ถ้าผมโดดเร็วน่าจะใช้เวลาไม่นานแต่ถ้าโดดเกาะไม่โดนนี่ก็ ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับมาลองดูกัน ไม่โดนเหรอ มาแล้วครับมา เตรียมเกาะครับ อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว นี่ครับ ถ้าเกาะได้นี่คือแบบ แทบจะชนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ตัวนี้มันจะปีกมันค่อนข้างจะแบบสะบัดนิดนึงนะฮะอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังตกนี่ครับ หนึ่งแผลแรกครับมาครับ stamina สำคัญนะครับไอ้วงกลมเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมฮะลงเร็วมากเลย แล้วดูมันบินฮะ คืออย่างกับ เครื่องบินรบอะฮะ เอา stamina ผมจะหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมครับจะหมดแล้วเนี่ย นี่ครับเราก็ต้องใช้เวลา อันนี้คือ ไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวโอ้ยตกตกแน่ตกแน่ผมว่า โอ้ยยังโชคดีโชคดี โอ้ โคตรโชคดี ตกใส่หลังมัน อ่ะนี่อยู่หลังมันก่อน ถ้ามันบินนิ่งๆอย่างไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอ วิ่งมาที่หางครับนี่ไงครับ อุ้ยตกตก เกาะได้เกาะได้ เสียบ ครึ่งหลอดครับตอนนี้ อีกทีนึงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันมีปีกอีกด้านหนึ่งนะครับเสียบตรงนี้ก่อนเออ ยังได้อยู่อ่าหมดแล้วครับ อ่ะจังหวะนี้ครับ โอ้ยวิ่งยากนะครับมัน โอ้ย โอ้โห ไม่นะ เกือบไปครับ โอ้ยวิ่งวิ่งแทบไม่ไปครับ เกาะก่อนเกาะก่อนใจเย็นครับใจเย็น เราต้องใจเย็นนะครับ จังหวะนี้แหละอู้อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ นี่ไง ตกจนได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง เราต้องไปหลบก่อนครับ เราต้องไปหลบก่อน เราต้องไม่ให้มันเห็นเรานะเพื่อเพื่อมันจะได้เกาะ เหมือนมันจะได้เกาะพักอยู่ตรงเสาอะฮะเดี๋ยวให้เราให้มันโฉบไป ตอนนี้เราหลบในอุโมงค์กัน เดี๋ยวดูก่อนว่ามันไปอยู่ตรงไหนละ ยังบินอยู่ไหมเนี่ย มันยังบินอยู่ครับมันยังบินอยู่ เดี๋ยวเรามาเกาะแป๊บหนึ่งครับ ครับมันยังบินอยู่มันยังบินอยู่ โอเคมันเกาะแล้วครับ เดี๋ยวเราไป ตรง เดี๋ยวนะครับผมหาก่อนมันหันหน้าไปทางไหน เดี๋ยวเราต้องไปตรงนู้นนะครับ เราจะให้บินมันบินโฉบมาตรงนี้ ตอนนี้เราเหลือแค่ปีกข้างเดียวนะครับเดี๋ยวเราต้อง น่าจะเหลือปีกด้านซ้ายของมันนะครับ ผมต้องหาวิธีขึ้นปีกด้านซ้ายของมันก่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเกาะตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งเห็นลูกอย่าเพิ่งโฉบอย่าเพิ่งโฉบใจเย็นใจเย็น อ่าอยู่ไหนเนี่ย โอ้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะมันต้องมีตรงไหนเดี๋ยวนะ มันเกาะตรงนั้น มันหันหน้าไปตรงไหนวะเนี่ย ถ้ามันหันหน้าไปทางนี้เราก็ต้องไปทางนู้น เดี๋ยวผมขอดูก่อน ใช่ไหม ตอนนี้มันหันหน้า เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่มีที่เกาะเลย น่าจะต้องไปอยู่ตรงนู้นแล้วล่ะครับ น่าจะต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะครับ หรือว่าไปอยู่ด้านหลังมัน มันจะมีโอ้ตรงนู้นตรงนู้นครับเห็นแล้วเห็นแล้วครับตรงนู้นอยู่ตรงนู้น ไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวา ไม่งั้นมันไม่โฉบครับต้องใจเย็นนะครับเกมนี้ ต้องค่อยๆคิด เนี่ยทางนี้ครับทางนี้ ตรงนี้น่าจะได้ครับไหนดูซิมันอยู่ตรงไหน นั่นไงผมว่าละ โอเค สวยครับตรงนี้ จริงๆถ้าเราใจเย็นเมื่อกี้ไม่ตกก็น่าจะชนะ เราใจร้อนแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวไปทางนู้น โอเค มาเลย ถึงยัง ตอนนี้มันน่าจะเหลือแค่ปีกด้านซ้ายเนาะเดี๋ยวนะครับเราหาวิธี โอ้ยมันจะโฉบได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ ด้านนู้นเดี๋ยว ผมนึกว่าตรงนี้น่าจะได้อะนะเดี๋ยวนะขอไปได้อีกด้านหนึ่ง เหนื่อยนะเล่นเกมนี้ มันสนุกตรงนี้ครับ เดี๋ยวใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เดี๋ยวฉันจะปลดปล่อยแกเองนี่ไง มาสิ โดนไหมเนี่ย โอ๊ยไม่ได้ มาแล้วครับนะ อ้าว เอาแล้วครับมันจะอ้อมมาแล้ว มาไหมล่ะ หมาครับเตรียมตัวกระโดด ผมว่า มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว อ้อมมาอีกรอบอ้อมมาอีกรอบเร็ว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 รออยู่รออยู่ หรือว่าตรงนี้มันลงไม่ได้ มันมาแล้วครับมันมาแล้ว มันมาแล้ว นี่ครับ โอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวครับใจเย็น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  อุ้ย นี่เราต้องใจเย็นนะนิดนึงนะฮะ เรามันเหินไว้หาก่อน อย่าง อย่างเช่นแบบนี้ หมาครับ ง้าง เรียบร้อยครับโอ้โห เราล้มนกได้นะครับ กว่าจะโดดขึ้นได้ ตกลงไปในน้ำจมทั้งคู่ก็เนี่ย เร็วเร็วเร็วออกไปหนีหนีครับหนี ไอตัวดำมันจะมาแล้ว หนีไปเร็ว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 เร็วเร็ว ได้ไหมเนี่ยหนีเร็ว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 ไป ไปสิ หนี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  อ้ว โอ้โหโดน โดนในน้ำเลยฮะ อ่ะแล้วเราก็วาร์ป กลับมายังวิหารเหมือนเดิม เพื่อมาคุยกับมิสเตอร์ดอมิน รอบนี้มีเสียงฮะ หรือว่าเป็นเสียงของแฟนเรา เสียงของคนรักหรือเปล่า ยักษ์ตัวที่ห้าครับ แล้วรูปปั้นมันก็ แหลกสลายลงไป มาดูโดมินกันครับ โดมินว่าไง ศัตรูตัวถัดไป ยักษ์ใหญ่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้วิหาร มันปรารถนาการทำลาย แต่หาใช่ผู้โง่เขลา นี่คือคำใบ้ของโดมินนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเจอกันใน part ถัดไปกับยักษ์ตัวนี้แล้วกันนะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับผม